สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำบัวบกโขดค่ะ จะเป็นไม้ประดับนะคะ ดูสวยงาม เหมือนงานอาร์ตเลยนะคะ บัวบกโขดจะเป็นที่นิยมของนักปลูกรุ่นใหม่ค่ะ เพราะว่าฟอร์มของบัวบกโขดจะสวยแล้วก็ดูแลไม่ยากเลยนะคะ เป็นไม้ล้มลุกค่ะ มีหัวเป็นก้อนกลมคล้ายหินอยู่ใต้ดินค่ะ บัวบกโขดจะสะสมอาหารไว้ที่หัวค่ะ เราจะวางหัวบนกระถางให้เกิดรากไม่นานก็เกิดใบงอกด้านบนสวยงามมากนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราเริ่ม รากงอกขึ้นมาแล้วก็จะเกิดใบขึ้นมาสวยงามมากเลยนะคะ เลี้ยงสักพักก็จะมีใบแตกออกมาด้านบนค่ะ มีก้านใบจะยาวตามแสงแดดเลยนะคะ บัวบกโขดนะคะ เป็นไม้ป่าแถวภาคอีสานค่ะ หัวกินได้นะคะ เพราะว่ามีสรรพคุณบำรุงกำลังนะคะ แล้วก็เป็นยาลมด้วยค่ะ โดยการนำหัวของบัวบกโขดเนี่ยค่ะ มาฝานบางๆ ไปตากแดด แล้วก็บดให้ละเอียดแล้วก็นำมาทานได้เลยนะคะ นอกจากสวยเก๋และยังมีสรรพคุณดีด้วยนะคะ ปลูกไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ใช้วัสดุปลูกที่สามารถระบายน้ำได้ดีค่ะ ก็เช่นดินใบก้ามปูผสมกับมะพร้าวสับละเอียด ผสมทรายแล้วก็หินภูเขาไฟยิ่งดีเลยนะคะ หรือว่าเราก็ใช้วัสดุปลูกพวกแคคตัสนะคะ สามารถใช้ได้เลยค่ะ เราก็นำหัวของบัวบกโขดนะคะ มาวางไว้บนวัสดุปลูกค่ะ ประมาณครึ่งหัว เพื่อให้เกิดรากนะคะ กระถางก็ต้องมีการระบายน้ำได้ดีเลยนะคะ ระยะแรกนะคะ เราควรเลี้ยงที่แดดรำไรค่ะ เพราะว่าบัวบกโขดเนี่ยเขาไม่ชอบน้ำแฉะ รดน้ำให้พอชุ่ม 2-3 วันต่อครั้งก็ได้นะคะ หรือแล้วว่าดูหน้าดินแล้วแห้งเนี่ยเราก็รดน้ำได้เลยค่ะ วิธีรดน้ำเราก็อย่าไปรดบนหัวโดยตรงนะคะ เพราะจะทำให้ชื้นแฉะและทำให้เน่าได้ เมื่อแข็งแรงจนมีรากแล้วเราก็จึงนำไปวางไว้ที่มีแสงแดดได้เลยค่ะ มีเคล็ดลับในการเลี้ยงบัวบกโขดนะคะ ถ้าเราอยากให้ใบเนี่ยงอกออกมาจากหัวสูงๆยาวๆแบบนี้นะคะ เราวางในที่แดดรำไรค่ะ บัวบกโขดเขาก็จะเลื้อยออกหาแสงนะคะ เขาจะยาว เร็วมากเลยนะคะ แต่ใบก็ขนาดจะไม่ค่อยใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเลื้อยหาแสงนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้ก้านใบสั้น แต่ใบจะมีขนาดใหญ่ค่ะ เราก็วางในที่โดนแดดโดยตรงเลยนะคะ เราจะนำไปวางประดับที่บ้านหรือบนโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ สวยเก๋ไปอีกแบบเลยนะคะ ค่ะ ลองหามาปลูกประดับกันนะคะ สวัสดีค่ะ